สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมานำเสนอ วิธีดื่มวิกินกินวิตามินนะคะ กินวิตามินซีนะคะ เราก็จะนำวิตามินออกมานะคะนำวิตามินออกมานะคะ ใส่ไปหนึ่งเม็ดนะคะหนึ่งเม็ดใส่ลงไปในแก้วเลยนะคะ เห็นไหมคะ วิธีดื่มวิตามินนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ ให้เดือดเลยนะคะ เดือดจนหมดเลยนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เวลาไปสปอร์ตกลับมานะคะ เป็นอะไรที่ดีมากนะคะ เม็ดหนึ่งสองเม็ดก็ได้นะคะ ก็จะเดือดอย่างนี้แหละค่ะ นี่ใส่ไปเลยสองเม็ดค่ะ เดือดอลังการค่ะ โอ้ล้นอีก Oh my god <laughs> Oh my god เดือดล้นเลยค่ะ แก้วมันเล็กไปนะคะ ล้นเลยค่ะ ล้นเลยค่ะ ตอนนี้ล้นเลยค่ะ ล้นนะคะ ล้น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  ใส่เยอะไปหน่อยสองเม็ดค่ะ สองเม็ดก็จะคมเข้มข้นมากนะคะ ว้าย ล้มเลย ใส่เม็ดเดียวก็พอนะคะ ชิ้นเดียวพอนะคะ ถ้าอยากเข้มข้นก็ต้องใส่สองอันนะคะ ดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นวิตามินซี เวลาเราไปทำงานกลับมาเหนื่อยๆนะคะ ทำเสร็จแล้วแช่ช่องฟิตไว้ก็ได้นะคะ ไอ้แช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ เป็นน้ำแข็ง ก็ดื่มก็จะอร่อยเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยไหมคะ น่าทานไหมคะ แก้ไข้ได้ดีมากเลยค่ะ ถ้าใครไม่สบายเป็นไข้ ดื่ม จะดีมากเลยค่ะ แก้หวัดแก้ไข้ได้นะคะ ดื่มวิตามินซีไม่ต้องไปหาส้มผลไม้ทานนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ เราจะจัดส่งให้ได้นะคะ ค่าส่งก็ประมาณ สองกิโล สิบแปด ยูโรนะคะ คุณจะซื้อเท่าไหร่ เราสามารถซื้อให้คุณได้ แต่คุณจ่ายค่าส่งเองนะคะ จากเยอรมันนะคะ วิตามิน เห็นไหมคะ อย่างนี้ก็อย่างดีอย่างแพงนะคะ มีหลายแบบนะคะ มีแบบไขข้อ มีวิตามินรวม มีหลายสรรพคุณนะคะ แต่ละแต่ละหลอดจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็มีวิตามิน บี หก บี หนึ่ง บี หก นะคะ ไอตัวนี้มีหนึ่ง หก ว้าว ไอส่วนตัวนี้ก็เวลาเราไปเล่นสปอร์ตนะคะ หนึ่งเม็ดต่อหนึ่งวันนะคะ เล่นสปอร์ตเสียเหงื่อนะคะ แต่ละอันจะสรรพคุณไม่เหมือนกันนะคะ เม็ดฟูเมืองไทยเรียกเม็ดฟูนะคะ ที่นี่เรียกวิตามินนะคะ นี้เราก็ดื่มได้แล้วค่ะ งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ ให้หญิงเหล็กเมียฝรั่งด้วยนะคะ คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะมานำเสนอใหม่นะคะ มีอะไรดีๆจะมาบอกกล่าวให้ท่านเพื่อนทุกคน YouTube ให้ทราบนะคะ จะได้รู้ว่ามีอะไรดีๆ เกี่ยวกับร่างกายนะคะ สวัสดีค่ะ